ผมอยากให้อยากเห็นพี่เข้า เจ เค ครั้งแรกอะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าน่าจะมีมั้งแต่ไปลองหาดู search ดูไปลองหา search ดู ช่องนี้มีอะไรบ้าง อืม ใครเป็นเจ้าของช่องนี้เนี่ย ผมว่าบางทีแบบ เปิดมาเจออะไรที่ทำให้อยากรู้เลยนะว่าใครไม่เป็นเจ้าของ
ด้วย ชิวอะ แซ่
คนนี้อยู่ผมนานมากเลยใช่ไหมช่องนี้ครับอยู่ผมนานมากเลยปะช่องเนี้ย ใช่ไหม คนนี้ตัดคลิปผมให้ตัดคลิปผมนานมากเลยปะ เมื่อก่อนตัดใน TikTok ใช่เหรอมี TikTok ด้วยเหรอ
แจ็คกี้เก้าเย่เย่แจ็คกี้เก้าเย่เย่
เอาดี แจ็คกี้ แจ็คกี้ คืออะไรคืออะไรคืออะไร บัญชี เอ้ยไม่ใช่เราต้องเอาชื่อเขามา search ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่กับผมนะแสดงว่าเขารักผมจริงนะเนี่ย วู้ คนติดตามสามแสนเลยเหรอ อ้าวเรื่องวู้หัวใจยี่สิบเอ็ดล้าน อุ้ย อุ้ยตัดเยอะจังอ่ะ อุ้ย โอ้ โอ้โห อุ้ยขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับตั้งแต่เดี๋ยวขอดูคลิปแรกหน่อยนะ โหแล้วแล้วแบบคลิปแสนอันแสนอัพทุกคลิปเลย อ่ะมีเนี่ยอ่ะ มีแค่สองคลิป โห อือหือคลิปแบบโอ้โห โอ้โห กี่ร้อยคลิปวะเนี่ย อืมนี่ไงคลิปแรก นี่คืออะไรเนี่ย
มามามาพี่มีรถคันโก้ให้
สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเก้าอู้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ผู้หญิงก็แค่ของเล่นพี่จำไว้
เจ็ดโด
เล่นเสร็จผมเบื่อผมก็เฉดหัวทิ้งเหมือนหมูหมา
เจ็ดโด
นั่นแหละ
อ้าวเรื่อง
เอ็งไม่สงสารเขาเหรอวะทำร้ายจิตใจเขาอะ
ผมไม่มีหัวใจเลยพี่แต่ผมมีความรู้สึกอะ
อ้าวเรื่อง
ความรู้สึกเหมือนพี่ไงพี่ก็มีไม่ใช่เหรอพี่ความรู้สึกเนี้ย
มันไม่มีหรอกมันก็แค่แบบพี่คุยอย่างเดียวไม่ไม่ทำอะไรเขาเลย
เอางี้พี่เคยแบบดูไอติมใส่บิกินี่ยัง
ไม่เคย
เอาเปล่าพี่เรามาวางแผนกันว่าล่ะ พี่ได้แบบ
เฮ้ยเพลงนี้เพราะมากเลยว่ะ
ทำอะไรได้เต็มอิ่มเลยนะ แค่พี่ไปเที่ยวทะเลกับเขาอะ
ไม่เอาอะ ถ้าผู้หญิงเขาอยากให้เขาให้ให้ดูเองแหละ ใช่ปะล่ะ
เอ้ยพี่ชายระยำระยำ
ดึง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  สวยจัดนี่เขาก็ปั้นช่องมาแบบตั้งแต่แรกเลยอะ ตั้งแต่แบบคลิปแรกยันคลิป ที่ดังที่สุดคลิปที่คนดูเยอะที่สุด โหอันเนี้ยอื้อหือ อื้อหืออันเนี้ย กินใจจัดอะ บอกเลย อันเนี้ยอันเนี้ย เห็นรูปกูรู้เลยอะ โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้โคตรฮา
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ
สภาพ
พี่จำหนูไม่ได้เหรอ หนูอมยิ้มไงพี่
เหงาหรือเปล่าให้ผมนั่งเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ติดทีเดียวติดสาวอะ
แล้วพี่มาทำอะไรพี่มาแลกเกรดเหรอ
มาหาหนูอะครับ
มาหาหนูได้ยังไง
ก็คิดถึงนะครับจึงมาหา
พี่จะคิดถึงหนูไม่ได้
โอ้ย
แล้วสรุปว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
นั่งได้พี่
นั่งตรงไหนได้บ้างครับนั่งตักได้หรือเปล่า
พี่จะไปนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะ
ขอนั่งตักได้ไหมครับ
โอ้ยตัวพี่หนักอ่ะ
บอกแล้วสมัยก่อนผู้หญิงเล่นแบบโคตรสนุกเล่นกับผู้หญิงเล่นด้วยโคตรสนุก เล่นกับผู้หญิงคนไหนคือผู้หญิงคนนั้นแบบ enjoy อ่ะ เขาจะไม่เบรกเรา เขาจะทำเป็นแค่ไม่รู้ ใช่เขารู้แต่จริงๆเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่เขาก็แบบ ทำตามบทบาทของตัวเองอะ ไม่เฉยวะ โอ้โห พร้อมแล้วครับพี่โซ่ดูพร้อมแล้วค่ะ โอ้โห
ครับพี่ต๊อบ
อ่าเชลซี เชลซีไปทำอะไรนะเชลซี เชลซี เชลซีฟังพี่นะเชลซี
ครับต๊อบว่าไง
โอ้โห
บล็อก
เฮ้ยอะไรต๊อปวะ
หาตีให้หน่อยมีใครเล่นไหม
เออเรียกต๊อบด้วย
เดี๋ยวนี้มึงเล่นกัน โอ ซี แล้วเหรอ
บล็อกครับ
จริงครับจริงครับไอ้แจ็คมาเล่น
เห็นปะ
พี่ตุ่นมาน้องชาย
ดูดิ เนี่ยยังเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงกล้าพูดอะไรกันอย่างนี้กันแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
คุยอะไรวะอ๋อเพิ่งเห็น
คิดดูดิคำแค่แบบคำเดียวอ่ะ คือเขาแบบจริงจังถึงขั้นแบบถามอะว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มึงเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอ
น้ำมันน้อง
รถอะไรน้ำมันตั้งครึ่งถังเมื่อกี้เนี่ย
น้ำเลย น้ำไม่มี
ใช่
น้ำมันครึ่งถังอะ
เล่นโอซีนะครับ
สองชั่วโมงอะไรแล้วไม่
ไงมั่ง น้องครบปะ
ตอนนี้น่าจะยังครับ
ขาดใครวะ
น่าน่าจะกำลังกลับมาพี่
ก็น่าจะเซนกับทองใบใช่ครับพี่กำลังกลับมา
ไปไหนกันลงเรือเหรอ แต่สมัยก่อนไม่เล่นกันสี่สิบคนใช่ปะวะถ้าผมจำไม่ผิดเล่นกันสิบกว่าคนปะ คิดถึงเนาะคิดถึงมากเลย
พี่เซนกำลังกลับมาครับพี่
ครับผม พี่เอกเขาคิดถึงผมปะทุกคนเขาคิดคิดว่าเขาคิดถึงผมปะพี่เอกอะเขาคิดถึงอยู่แล้วจริงๆอะผมไม่อยู่ไงเขาคิดถึงอยู่แล้ว นะเป็นไง
เหรอ
พูดไง
เราแมนเราแมน
พูดถึง พากูมาที่ไหนเนี่ย
เออ
กดส้นตีนจัดอะแต่ก่อนอะ
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กดส้นตีนจัดอะพี่เอ็กซ์นี่เป็นคนที่กดส้นตีนชิบหายอะ
อุ้ย
ผมบอกเลย
เท่จังอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันโลกเราด้วยว่ะแล้วเราออกมาได้ไงเนี่ยแล้วกูไม่ตายเหรอเนี่ย เชี่ยเท่จริงเท่จริงอันนี้เท่จริงอันนี้เท่จริงอุ้ยมันหมุนได้ด้วย ดูดิ เชี่ย สวยจัดสวยจัด
พี่ทองใบอยู่ไหนแล้วครับพี่ชาย
มีแต่ความรู้สึกดีๆนะ พอเรามานั่งดูแล้วมีแต่ความแบบ ความสุขความสนุก เสียงหัวเราะร้องไห้บ้างเป็นบางคลิป เนี่ยทุกอย่างแม่งคือความสุขมันคือส่วนใหญ่ในคลิปที่เขาตัดมาเนี่ยมันคือเสียงหัวเราะล้วนๆเลย ไม่หัวเราะก็ยิ้มไม่มีคลิปไหนที่แบบโกรธเกลียด ประจาน เนี่ย ทุกคลิปที่เขาตัดมาเนี่ยร้อยเป็นพันคลิปเนี่ย มีแต่ความสนุกหัวเราะเสียงหัวเราะเท่านั้นเลย อืม
น้องน้องน้องสวัสดีครับเอ้า
โอ้
พี่ทำหนูทำไมอีกแล้ว
น้องเอมม่า <laughs>
ไม่ได้ทำครับอะไร
ใครนี่เออ
เป็นอะไรเป็นอะไรแต่อ่ายืนยืนห่างกันยืนห่างกันดีครับ
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ยืนห่างกัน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 นะ ไม่เจอตั้งนานเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะสบายดี
สบายดีแค่ไหน
สบายดีมากค่ะสบายดีมาก
แล้วมีหนุ่มมาจีบเปล่า มีไหม
วันนี้โตไปยังวะ
ไม่รู้อ่ะตามหน่อย
มีไหม
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วถ้าแบบมีคนมาขอจีบให้จีบไหม
ไม่ให้จีบค่ะไม่ให้จีบ
แล้วขอแม่อะไปขอแบบแม่ครับขอจีบเอมม่าได้ไหม
แม่ไม่ให้จีบค่ะแม่ไม่ให้จีบ
ทำไมอ่ะ
แม่บอกดูก่อนค่อยมีแฟน
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ได้สิบเอ็ดแล้วค่ะ
สิบเอ็ดแล้วเหรอขอดูบัตรประชาชนหน่อยดิ แล้วแล้วจะอีกกี่ปีจะโตเนี่ย
อีกหลายปีค่ะหลายปีเลย
ขอจองได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ให้จอง
ทำ ทำไมอ่ะ
ได้ไหมกลับมาครบไหม กำลังมาวะ
เดี๋ยว เซนกับทองใบน่าจะกำลังมาครับพี่แล้วก็พี่ดิดติดต่อไม่ได้ครับ
ดิดอีกแล้ว ลากใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นี่อ่ะ
มึงอยู่กูปะ
เจ เค เหรอครับ
ใช่
<laughs>
เวทเหรอครับลุง
มันไม่ค่อยมีเวลา
เวทเวทเลย
ถ้ามึงมามึงก็ต้องแยกกันอ่ะ
ได้ครับลุงแต่เวทเวทเวทจะไม่มีโอกาสมาเลยเหรอครับ
บางคนอาจจะไม่ได้ใบต่อแต่บางคน
ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ ตอนนั้นแหละเป็นน้อนหมดอะทุกคนอะเด็กแบบเด็กเด็ก ยอดนิยมอะ โอ้โห วิวอะไรอะทำไมเยอะขนาดนี้อะ ดูอะไรอะ
ไม่ใช่
อุ้ย
เลนเออ
ล้านทุกคลิปเลยอะน้อง อะไรอะ นี่คืออะไรเนี่ยทำไมคนดูเยอะจัง
หลบหน่อยครับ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 
ไม่เห็นเหรอคะว่าจอดอยู่ค่ะ
เห็นก็ไม่ไม่พูดหรอกครับว่าให้หลบอะถ้าเห็นน่ะ
แล้วทำไมต้องอยากได้ตรงที่ที่มีเจ้าของเหรอคะ
ก็อยากได้คนมีเจ้าของอะครับ
<laughs>
ชอบอะไรที่มันท้าทายดีครับ ชอบเวลาเขาเอาปืนมาจ่อกับบาลแล้วพูดว่ามึงจะเลิกอยู่กับเมียกูไหมอะอะไรเงี้ย ชอบประโยคแบบเนี้ยครับมันกินใจดีอะ เฮ้ยนี่ไง หมอครับ
ถอดหน้ากาก
ถอดได้หน่อยครับ
เฮ้ยคนนี้ก็น่ารัก
เองไม่เป็น
เนเน่คนเนี้ย
ถอดมันถอดไงอะ
หรือจะให้ตลอมาถอดให้ได้นะ
เล่นด้วยสนุกจัดอะ
ทำไมต้องแบบแข็งด้วยอะทำไมต้องทำทำทรงแบบแข็งแข็งอะฮะ พูดต้องพูดจาห้วนๆด้วย
อ๋อ
ไม่ดุจัง
ถอดถอด
จะมาซื้อ ดี เอ็กซ์ ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะกี่อัน
แหมเรื่องเงินนี่ไวเลยนะเอาหมดเลยครับเอาหมดเลย
จำได้ครับจำได้ผู้หญิงส่วนใหญ่จำได้ วิอันนี้อันนี้จำได้น้องคนนี้น่ารักจัด
ดีครับ
ทำอะไรครับตรงนี้
จะมาถ่ายรูปเล่น
ถ่ายด้วยได้ไหมครับ
เนี่ย
ติดเฟรม
ได้ได้ได้
แล้วเอารูปที่ไหน
น่ารัก
เจ้า
ไหนช่องไหนที่คุณบอกว่ามีคนเยอะๆอุ้ยโปรโมทช่องให้เราด้วยขอบคุณนะครับ ตุ้ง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 ช่องไหน
ลุงแจ็คอยู่ไหนลุงแจ็คช่วยหนูด้วยลุงแจ็ค
ว่าไงไอ้หนู
น้องรักพี่
ลุงแจ็คช่วยด้วยลุงแจ็คช่วยหนูด้วยลุงแจ็ค
ไอ้จุด อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรน้อง คืออะไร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  คืออะไรคืออะไร คืออะไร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  เออมีฝากประชาสัมพันธ์มานะครับของโฮปนะครับจะมีเปิด รับ whitelist อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้เห็นพี่ตุลครับอันนี้มา น่ามีเปิดรับ whitelist อีกสักรอบหนึ่งประชาสัมพันธ์ให้พี่นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้เซิร์ฟโฮปนะครับผม เดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามเอานะครับว่าวันไหนแต่ผมรู้มาแค่นี้
คนนี้เขาบอกเขาคิดถึงอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกเขาคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไร
เนี่ยคนข้างๆอ่ะ
โอ้ยไปอยู่กับสุดรักของคุณที่อุ้มคุณบ่อยๆนู่นเถอะไป
โอ้โห
อ่ะโอ้ยเจ็บใจไปหมดแล้วอ่ะ
เจ็บใจไปหมดแล้ว <laughs> กูจำได้เลยนะ
โอ้ยเจ็บใจไปหมดแล้วอ่ะ
พี่เอสครับพี่เอสครับมีมีเงินรางวัลแบบนักพากย์ไหมครับพี่
ครับ นักพากย์อะครับ
นักพากย์
อืม ปึ๊บมา อู้อันนี้ก็ตัดเยอะเหมือนกันไหนดูยอดนิยมซิ โอ้โห ชอบจริงๆอะไรแบบนี้หนึ่งล้านวิว
รถกูไหนนู่นรถกู
ชอบจริงๆเลยชอบจริงๆโอ้
คน
ชอบจริงๆ
เอ่อ twenty one เอ็น
โอ้ สุดยอด
จี พี่ เขียนเหมือนเดิมแต่เติม
น้อง
เอ็น จี เข้าไปอ่ะพี่อย่าง
กระเป๋าสี่สิบหกครับ